สวัสดีค่ะ ยายาหญิงชมพูนิดนะคะ วันนี้เราจะมาเก็บที่เอ่อ เม็ดกวางตุ้งที่เราเก็บไว้นะคะ ตอนนี้เราจะมาเก็บเป็นเม็ดมันแล้ว ตอนแรกนี่ตอนตากให้มันแห้งไปแล้วนะคะ <laughs> หนัก เราตากให้มันแห้งไปแล้ว ตอนนี้เราก็จะมาย่ำค่ะ ย่ำย่ำเหมือนกับนวดนะนะคะ แล้วเราก็จะมาเก็บต่อไปค่ะ ใส่รองเท้าให้แน่นหนานะคะ ใส่รองเท้าให้แน่นหนา ให้หุ้มส้นให้อะไรไป แล้วก็ย่ำเลยค่ะ ย่ำไปจนมัน แหลกจนเม็ดมันร่วงลงไปนะคะ ไม่มีแรงงานควายเราก็ใช้แรงงานคนนี่แหละค่ะ ย่ำเข้าไป ถึงจะให้ควายย่ำก็ไม่พอค่ะ เพราะว่าอ่างมันเล็กกระมังมันเล็กค่ะ โซเราย่ำไปได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ เราก็เทใส่กระด้งค่ะ กระด้งค่ะ เขี่ยมันออกนิดนึงแล้วก็ ฝัดนะคะ ให้มันปลิวออกไป กากที่เราไม่ต้องการให้มันปลิวออกไป เนี่ยค่ะ เอาแม่คะ ดูสิคะ เราก็จะเริ่มได้เมล็ดมันแล้วนะคะ เนี่ย เมล็ด อันนี้เขาเรียกว่าภาษาเยอรมันเขาเรียกว่า Rabs นะคะ แต่ภาษา แต่ที่ดูแล้วมันก็คือผักกวางตุ้งบ้านเรานั่นแหละค่ะ รสชาติอะไรได้อย่างนั้นหมดเลย สนุกค่ะ สนุกค่ะ อ่า ลมมาพอดีดีเลย อืม ลมมาดีเลยค่ะ ที่ทำแบบระวังเนี่ยคือกลัวมันจะกระเด็นนะคะ กลัวมันจะกระเด็นเข้าสวนอีก เพราะว่าเกิดแล้วแบบว่าเยอะมาก มันเกิดแล้วแบบว่าไม่กล้าถอนค่ะ ด้วยความเสียดายก็เลยต้องให้มันเกิดเป็นที่ๆไป สุดยอดค่ะ เราได้เมล็ด เมล็ดของมันแล้วนะ แล้วเราก็จะใส่ขวดค่ะ ใส่ขวดแก้วไว้นะ ใส่ขวดแก้วทึบๆยิ่งดีค่ะ เพราะว่าพอเขาไม่เห็นแสงแดดเขาก็จะเก็บได้นานที่สุดเลย ตอนนี้ก็จะใส่ขวดแล้วนะคะ เราก็จะทำการบรรจุขวดด้วยสองมือเรานี่แหละค่ะ หนึ่งขวดผ่านไป เอิ่มถึงแม้เปลือกมันจะติดไปบ้างก็ไม่เป็นไรนะคะ มันเป็นของคู่กัน <laughs> ไม่ว่ากัน แล้วก็จะใส่ขวดที่สองค่ะ เอาล่ะค่ะ ขวดที่สองเราก็ได้แล้วนะคะ ปีนี้ แหม กล้องเนี่ย ตอนนี้ต้องตั้งขึ้นหน่อยนะ จ้ะ ปีนี้เราก็ได้เมล็ดพันธุ์กวางตุ้ง หรือที่เรียกว่ารับเนี่ยนะ กวางตุ้งฝรั่ง หรือที่ว่ารับเนี่ยนะ สองขวดแล้วนะคะ สองขวดนี้ ถ้าเป็นนั่นก็ได้แบบว่าทุ่งใหญ่เลยล่ะค่ะ แต่ว่า <laughs> เรามีที่แค่ไร่เดียวแล้วก็สิบห้าตารางวาสวนหลังบ้านนี้ก็ใช้ได้นานทีเดียวแหละค่ะ ที่สำคัญคืออุ่นใจเรามีเมล็ดพันธุ์แล้วนะคะ อยู่ที่ไหนก็อยู่ได้ขอให้เรามีเมล็ดพันธุ์ผักไม่อดแน่นอนค่ะ นี่ก็เป็น เอ่อ การ การ เอามาเล่าสู่กันฟังนะคะ มาเล่าสู่กันฟังแล้วก็เก็บ เอ่อ ภาพมาให้กันดูว่าเมล็ดกวางตุ้งที่ชาวเยอรมันเขาไม่กินนะดอกมันเนี่ย แต่พวกเราชาวไทยอร่อยอร่อยมากค่ะ ตอนนี้เก็บเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆที่อยู่ อยู่แถบยุโรปหรือว่าอยู่ที่ไหนก็ตามนะคะ ที่ต้องการใบต้นรับเนี่ยนะคะ เอ่อ เวลามันดอกบานเนี่ย เวลามันสุกเนี่ย ดิฉันก็เริ่มต้นจากไปเก็บจากทุ่งนาของเขามา ไปเก็บจากทุ่งของเขามา ทุ่งเหลืองๆเนี่ยค่ะ ก็จ้องว่าเมื่อไหร่มันจะแห้ง แห้งแล้วเราก็ไปเก็บมาแล้วก็มา มา มา เพราะว่า เอ่อ ที่ ที่ทุ่งของเขาเนี่ยเขาฉีดยานะ ได้ยินว่าอย่างนั้น เขาฉีดยาแต่ของเราเนี่ยเรามาปลูกเอง เรามาเลี้ยงเอง บำรุงเอง เรากินเองได้แบบสบายใจเลยล่ะค่ะ ไม่มีสารตกค้างใดๆทั้งสิ้น วันนี้แดดออกมากเหงื่อตกเลยที่นี่เยอรมันนีค่ะ ชมพูนิชยายาหญิงนะคะ ก็ขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามนะคะ เราดูคลิปหน้าว่ายายาหญิงจะมีอะไรมาฝากนะคะ ขอให้สนุกสนานมีความสุขกับชีวิตมากมายค่ะ สวัสดีค่ะ